นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังคาใจคำสั่งรัฐบาล สั่งปิดแคมป์คนงาน1 เดือนบอกจะจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง ถามรู้เรื่องเกี่ยวกับก่อสร้างมากแค่ไหน งานนี้กระทบมากกว่าที่คิดต้องช่วยเหลือให้ครบทุกมิติ จากกรณีรัฐบาลออกมาตรการคุมเข้มโควิด-19 ด้วยการประกาศสั่งปิดแคมป์คนงานเป็นเวลา1 เดือน โดยจะชดเชย 50% แก่ลูกจ้างแทนผู้ประกอบการนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้คุณโอภาส ธีระปัญญาเลิศนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กตั้งคำถามถึงความรอบคอบในการสั่งปิดแคมป์ก่อสร้าง1 เดือนว่า รัฐบาลรู้เรื่องธุรกิจก่อสร้างมากน้อยแค่ไหน เพราะการปิด1 เดือนไม่ใช่แค่สั่งปิด บอกจะจ่ายเงินครึ่งหนึ่งแล้วจบได้ง่ายๆ แต่มันยังมีปัญหาอีกมากมายเช่น ช่วงที่ปิดจะช่วยผู้รับเหมาจ่ายค่าจ้าง วิศวกรคุมงาน รวมทั้งโฟร์แมนเซอร์เวย์คนขับรถวัสดุและคนงานอย่างครอบคลุมหรือไม่ สัญญาจ้างถ้าเลื่อนออกไป1 เดือนเจ้าของงานจะยอมหรือไม่ การส่งมอบช้ากว่ากำหนดใครจะรับผิดชอบส่วนนี้ สิทธิทางภาษีห้องต่ำกว่า 3 ล้านที่ลดค่าโอนค่าธรรมเนียมทุกอย่างถึงสิ้นปี หากหยุดก่อสร้าง1 เดือนโอนไม่ทันจะได้ต่อสิทธิ์หรือไม่ หากเลื่อนไปปีหน้าค่าใช้จ่ายเพิ่มมหาศาลใครต้องเป็นคนจ่าย การเลื่อนงานก่อสร้าง1 เดือนจะกระทบทั้งฟันเฟืองทั้งแผนการผลิตแผนกำลังคนแผนงานต่อเนื่องงานก่อสร้างอุตสาหกรรมก่อสร้าง รวมทั้งยังมีเรื่องดอกเบี้ยทั้งกรณีเจ้าของงานกู้ธนาคารมา หรือคนงานที่กู้เงินมาใช้จ่ายล่วงหน้า หากเลื่อนไป1 เดือนใครจะช่วยจ่าย อย่าบอกว่าแค่กรุงเทพและปริมณฑลไม่น่ากระทบเยอะ เพราะไม่เป็นความจริง พร้อมตั้งคำถามกลับว่าการบอกจะช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งหากเคยกินข้าว3 มื้อต้องเหลือมื้อครึ่งจะทำได้ไหม แบบนั้นหากสั่งเครื่องบินรบเรือดำน้ำทีละครึ่งลำได้หรือไม่ วอนช่วยคิดอะไรให้เป็นทางแก้แบบครบวงจร เป็นระบบเป็นไปในทิศทางเดียวกันด้วย ล่าสุดจากคำสั่งล่าสุดของรัฐบาล คุณโอภาสมองว่าแม้จะไม่ล็อกดาวน์ก็เหมือนล็อกดาวน์ และแม้จะมีมาตรการคุมเข้มเพิ่มแบบนี้ แต่ฝ่ายที่ทำให้โควิดระบาดทั้ง3 รอบมีการถูกเอาผิดอะไรบ้างหรือยัง บอกให้คน work from home แต่ตอนนี้จะไม่เหลือแล้วทั้ง work ทั้ง home บอกให้งดจัดกิจกรรมสังสรรค์อย่าลืมบอกให้ครบทุกคนเพราะที่ผ่านมาก็จากทางฝั่งรัฐทั้งนั้น มองว่าการประกาศกลางดึกวันอาทิตย์มีผลวันจันทร์แบบนี้น่าจะเชิญผู้ประกอบการไปนั่งประชุมหาทางแก้ร่วมกันตั้งแต่วันศุกร์ ส่วนการสั่งปิดแคมป์วันศุกร์ให้มีผลวันจันทร์คิดไหมว่าเสาร์อาทิตย์คนงานหนีไปไหนแล้ว ที่ประกาศจะเปิดประเทศใน 120 วันตอนนี้ขอแค่เดินทางข้ามจังหวัดแบบปกติให้ได้ก่อน ทิ้งท้ายว่าทุกคนเสียสละให้ประเทศมาเยอะแล้วในช่วงที่ผ่านมาแต่ยังไม่เห็นฝ่ายบริหารจะเสียสละอะไรทั้งเงินเดือนหรือจัดการจัดงบประมาณที่ยังมีไปซื้ออาวุธแทนที่จะเอามาซื้อเครื่องมือแพทย์ ซึ่งจากนี้ก็ต้องติดตามอีกว่าจะมีการประกาศอะไรออกมาสร้างความเซอร์ไพรส์ให้ประชาชนอีกหรือไม่ ที่มากระปุก .com